เรามาดูวิธีเพาะเม็ดบัวกันนะคะ เริ่มจากไปเก็บเมล็ดบัวมา เก็บที่มันแก่ๆดำๆอะค่ะ ดำแบบนี้ แต่มันจะแข็ง ถ้าเพิ่งเริ่มดำสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ มันเป็นสีน้ำตาล มันจะนิ่มๆหน่อย แต่มันก็เกือบจะแข็ง อันนี้ มันยังนิ่มอยู่ปาดหัวตรงนี้ได้เลย ปาดด้านตรงข้ามนะ ด้านตรงข้ามจุก เวลามันอยู่ในฝักมันจะเอาด้านนี้ขึ้น เราให้เราปาดด้านนี้นะคะ ส่วนอันที่แก่มันแข็ง ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นแผล เราจะมาทำแบบนี้กัน คนอื่นจะทำวิธีไหนไม่รู้ แต่ที่นี่ใช้มีดนี่ค่ะ มีดฟันเลื่อย เลื่อยให้มันเป็นแผล แล้วไปแช่น้ำ แช่น้ำเปลี่ยนน้ำทุกวันเลย จนกว่ามันจะงอก แต่บางทีมันก็ยังไม่ทันงอก ให้เราแกะเปลือก แกะเปลือกที่เปิดฝาเปลือกข้างบนเนี่ยค่ะ ด้านตรงข้ามกับจุก ตรงข้าม ด้านนี้เป็นจุกนะคะ ที่ท้ายตรงล่างเป็นจุก เห็นไหม เราจะมาแกะฝั่งนี้กัน แกะเพื่อช่วยให้มันงอกเร็วขึ้น เพราะคือที่เจาะที่ทำให้มันแผลเป็นแผลเนี่ย เพื่อที่จะเวลาแช่มันจะได้พอง ถ้าแช่ทั้งแบบนี้ มันไม่พอง เป็นปีก็ไม่งอกค่ะ เป็นปีก็ไม่นั่น เพราะที่ไปเก็บมาบางทีก็ไปเก็บที่มันลอยน้ำอยู่ แล้วเอามาทำให้มันเป็นแผลแช่น้ำมันก็งอกค่ะ ส่วนการทำให้เป็นแผล เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เลื่อย นี่ค่ะ มันเป็นแผลแล้ว ทีนี้น้ำก็จะซึมเข้าทางแผล นี่ค่ะ มองเห็นไหม แล้วก็แช่น้ำ แช่เปลี่ยนน้ำทุกวันเลยค่ะ กล้องเป็นไง นี่ค่ะ ต้องให้ลึกอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ยังไม่ลึก แช่น้ำ พอมันเริ่มพอง เม็ดเริ่มพอง เราก็เริ่มแกะตรงด้านนี้ค่ะ แกะหัว แกะตรงด้านนี้ ตรงด้านนี้ไม่ต้องแกะนะ มีเคย ที่มาแนะนำเพราะว่าเคยลองผิดลองถูกมาแล้ว เคยแกะด้านนี้อะเมื่อก่อน แกะผิดด้าน แล้วมันมางอกอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยต้องแกะทั้งหมด หรือจะใครไม่แน่ไม่มั่นใจก็แกะเปลือกดำออกหมดเลยก็ได้ แกะให้เหลือแต่เมล็ดสีขาวๆข้างในอะค่ะ เพราะมันไม่เป็นผลอะไร แกะไปเลยก็ได้ แกะอย่างเงี้ย แกะหมดเลย พองอกได้ ถึงความพอใจของคุณแล้ว คุณก็เอาไปปลูกได้เลย วันนี้ได้เมล็ดมาใหม่ แต่อันเนี้ยกำลังจะพาไปปลูก อีกสักครู่ก็จะไปปลูกแล้วค่ะ ส่วนวิธีการปลูกนั้นคงจะไม่ได้เอาทำให้ดู เพราะว่าไปคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้ อันนี้พอจะถ่ายได้อยู่ เดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวโทรศัพท์จะหล่น โอเค แค่นี้นะคะ